สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับปากี Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปากี้จะมารีวิวนะคะสำหรับภาคเสริมภาคใหม่นะคะ ที่เพิ่งออกสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับ kit pack นะคะแพ็คเล็กๆนะคะ อันนี้เลยค่ะ The Sims สี่ Courtyard Oasis Kit ค่ะ สำหรับไซส์ kit pack นะคะก็จะเป็นแพ็คที่เล็กๆค่ะ จะมีข้าวของต่างๆนะคะ ที่เฉพาะเจาะจงไปเลยนะคะ อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว เครื่องแต่งกายอย่างเดียวนะคะ หรือว่าจะเป็น object ที่ไว้ให้ซิมใช้เพียงอย่างเดียวนะคะ สำหรับ CourtyardOasisKit นะคะ ก็มาในรูปแบบของเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะแวะมาดูรายละเอียดสำหรับ The Sims สี่ CourtyardOasisKit กันสักนิดหนึ่งนะคะ Create Your Oasis สร้าง Oasis ของคุณเองค่ะ เล่นกับเส้นสายลวดลาย สีสันสดใส และความซับซ้อนของรูปแบบกระเบื้องที่ดูสอดคล้องกัน จากนั้นตกแต่งด้วยโคมไฟเพดาน เฟอร์นิเจอร์จักสานและต้นไม้เขตฤดูร้อนค่ะ Go Natural สัมผัสกับธรรมชาติ เปิดรับอากาศที่แสนสดชื่น และก็แสงแดดเข้าสู่บ้าน ด้วยเสา ประตูซุ้ม และหน้าต่างไม้ตะข่ายที่สวยงามค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องกันดีกว่านะคะ ว่าข้าวของต่างๆที่อยู่ใน CourtyardOasisKit เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็สไตล์โมร็อกโกแบบนี้นะคะ จะตกแต่งอย่างไรนะคะ มีอะไรมาบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มนะคะกันในส่วนที่เฟอร์นิเจอร์กันเลยดีกว่านะคะ ถ้าใครนะคะกลัวว่าจะหาข้าวของแพ็ค kit ที่เราซื้อมาไม่เจอนะคะ แนะนำให้กดมุมขวาด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นฟิลเตอร์ค่ะ ให้เลือกในส่วนของแพ็คนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็จะเจอ kit นะคะ ติ๊กนะคะ ตรงนี้นะคะ อันที่เป็นแพ็ค kit ทั้งหมดก็จะแสดงผลขึ้นมานะคะ แบบนี้ที่เมื่อกี้เป็นแบบอย่างนี้เลยนะคะ แต่ก็จะแยกนะคะในส่วนของภาพต่างๆ ด้วยมุมซ้ายด้านบนสัญลักษณ์ต่างๆ แบบนี้นะคะโอเค ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเก้าอี้ค่ะ เป็นเก้าอี้ไม้นะคะ แล้วก็มีลักษณะจักสานด้านหลังแบบนี้นะคะ สีต่างๆกันนะคะ เดี๋ยวจะสวัสสีแบบเร็วๆให้ดูนะคะ ก็จะมีทั้งไม้เข้มนะคะ ไม้ดำ แล้วก็ออกไม้เหลืองอย่างนี้นะคะ ก็สวยงามดีนะคะ ตัวต่อมาเป็นโซฟานะคะ เป็นขนาดสามช่องนะคะ แบบนี้มากันในโทนเดียวกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เออ นะคะ สีสันก็จะสดนะคะ แล้วก็จะมีหมอนด้วยน่ารักดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปมูฟดูด้านหลังแบบนี้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นจักสานนะคะ อย่างที่รายละเอียดได้บอกไว้แบบนี้นะคะ ลวดลายต่างๆค่ะ มากันที่โต๊ะค่ะ โต๊ะก็จะเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะข้างๆนะคะ เหมือนแบบ coffee table แบบนี้ นะคะ ลวดลายก็สวยงามเลยนะคะ ทางหน้าด้านหน้าโต๊ะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะที่มีขาแบบนี้ลักษณะเหมือนอ่าเป็นสไตล์โมร็อกโกนะคะสำหรับภาคนี้นะคะ CourtyardOasisKit นะคะ เป็นโมร็อกโกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ Courtyard Table นะคะ ก็จะใหญ่นิดนึงนะ เป็นโต๊ะใหญ่ๆนะคะ ไว้เป็นโต๊ะตรงกลางนะคะ ห้องรับแขกหรือว่าจะเป็นในส่วนของแบบ โต๊ะกาแฟใหญ่ๆนะคะ แบบนี้สีนี้สวยนะคะสำหรับสีเขียวนะปากี้ชอบสีนี้จังนะคะ โอเค ไปกันที่ต้นไม้นะคะ นี่จะเป็นปาล์มนะคะ ก็ลักษณะเป็นต้นปาล์มแล้วก็ มีแบบว่าเป็นกระเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นกระถางนะคะเป็นปูนเป็นกระเบื้องแบบนี้นะคะเอออ่ะสวัสสีก็จะเป็นแตกต่างกันนะคะในส่วนของตัวกระเบื้องที่อยู่รอบๆแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นต้นกล้วยนะคะที่ใส่ไว้ในไหแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าดูสีกันดีกว่าจะเป็นยังไงนะคะก็โอเคจะต่างกันที่ลวดลายของกระถางค่ะ นะคะอยากรู้ว่าถ้ามันย่อแล้วมันจะโอเคไหมเออสามารถย่อได้นะคะก็อยากได้ต้นเล็กๆก็ได้นะนะคะก็ยังอยู่ในช่อง ช่องที่หนึ่งช่องนะคะถ้าใหญ่ขึ้นมาก็ช่องจะใหญ่หน่อยนะคะเออก็สวยงามดีค่ะ ตัวนี้เป็นแจกันค่ะนี่แจกันก็มาในไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะลวดลายสวยงามนะคะเล่น pattern นะคะแบบนี้แบบโมร็อกโกแบบนี้นะคะ เออสีสวยนะเออประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่งนะ นะคะไปกันในอ่าต่อไปเลยนะคะเป็นชุดชานะคะเอ้ยน่ารักนะคะก็เป็นชาสไตล์แบบว่าใส่แบบเป็นทองเหลืองแบบนี้นะคะมีแก้วสามใบนะคะเออน่ารักดี นะคะอยากให้มันมีฟังก์ชันเหมือนกันเนาะถ้ามันมีฟังก์ชันชงได้มันก็จะน่ารักมากเลยนะคะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็น Paradise Mosaic นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นลวดลายที่เหมือนอาจจะมาในรูปแบบของพรมนะคะแล้วก็แต่ว่ามันเป็นกระเบื้องนะคะแบบนี้เป็นลวดลายที่ทำเป็นแบบเป็น preset มาเลยนะคะเป็นชิ้นแบบนี้มาเลยนะคะมีสีให้เลือกมากมายเลยทีเดียว ตัวต่อมาค่ะเป็น lantern นะคะเป็นตะเกียงตั้งพื้นค่ะเป็นกระจกสีนะคะสวยงามเลยนะคะลักษณะ เออดีจังเลยนะคะเป็นกระจกสีต่างๆมีสีสันมากมายมีทั้งแบบทึบแบบ สีทองก็มานะนะคะเออแบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปค่ะสำหรับนะคะ wall lamp นะคะตัวติดกับนะคะผนังแบบนี้นะคะ ก็มากันแบบเป็นลวดลาย ก็สีก็จะคุมโทนอยู่กับสีที่มันดูเป็นโลหะนะคะทองเงินนะคะหรือจะดำก็ได้แบบนี้ ย้ายกันมาดูที่สายสร้างนะคะเริ่มกันที่ประตูเลยนะคะสำหรับประตูนะคะก็มาทุกไซส์เลยนะคะตั้งแต่ประตูเล็กประตูขนาดกลางแล้วก็ประตูสูงนะคะอ่ะมาดูประตูเล็กกันนะคะโอ้สวยนะนะคะสำหรับลวดลายต่างๆนะคะแล้วก็จะมีแบบเป็นช่องแบบนี้นะเป็นเหมือนลายจักสานนะคะตามสไตล์โมร็อกโกเลยนะคะก็จะมีสีต่างๆมันสีจัดมากเลยนะแบบสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ไปดูกันที่มีเดียมค่ะขนาดกลางนะคะมาเป็นแบบซุ้มนะคะตกแต่งด้วยลักษณะกระเบื้องตรงขอบนะคะสีสันก็จะสอดคล้องนะคะแล้วก็มีแบบที่มันไม่มีขอบด้วยนะเป็นแบบปูนเฉยๆแบบนี้ก็มีนะคะ นี่แบบนี้ค่ะแล้วก็มาดูที่ไซส์ใหญ่ค่ะสำหรับประตูสูงนะคะมากันสามแบบเลยโอ้นะคะตัวประตูตัวนี้นะคะก็จะมีบานประตูแบบนี้ด้วยเป็นไม้นะคะสวยมากโอ้สวยจริงอันนี้นะคะโอ้สีสวยมากเลย นะคะ ก็จะสวัสสีรัวๆแบบนี้นะนะคะ มีสีแบบออกเหลืองๆก็มีนะสำหรับปูนแบบดูเป็นปูนแบบนี้นะคะ ตรงนี้เมื่อกี้แอบเห็นนิดนึงนะคะ เป็นกระเบื้องแทรกอยู่ด้วยนะคะ นี่ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ มีการตกแต่งสวยงามมากเลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ โอเค ไปที่ซุ้มอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะมาเป็นซุ้มเฉยๆ ไม่มีบานประตูนะคะ ก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องโมเสกนะคะ เช่นเดิมค่ะ สวยมากนะคะ นี่ นะคะ โอเค อีกตัวหนึ่งค่ะสำหรับประตูก็จะมีแบบบานประตูไปเลยนะคะ ปิดแบบนี้ไปเลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นประตูเปล่าๆแบบนี้นะ อีกด้านหนึ่งก็จะตกแต่งด้วยแบบซุ้มประตูที่เป็นปูนนะคะ แบบนี้นะคะ เสาแบบมีสีๆด้วยนะ เสาแอบมีแบบโมเสกแทรกอยู่ด้วยนะคะสำหรับแบบนี้เนาะ นี่แบบนี้ค่ะ โอเค ไปดูกันในส่วนของหน้าต่างค่ะ หน้าต่างก็มากันสองบานนะคะ สองรูปแบบนี่ แบบแรกก็จะเป็นแบบเป็นฉลุไหมเรียกเป็นฉลุได้ไหมคะ เป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบหน้าต่างตัวนี้จะมีลวดลายอย่างนี้ด้วย สวยงามมากเลยนะคะ อืม นะคะ มีสีสัน นะคะ โดยหลักๆสีก็จะจัดๆนะคะ แล้วก็สอดสอดคล้องกับทุกเฟอร์นิเจอร์ตัวอื่นๆค่ะ เพราะว่าสีมันก็จะมาโทนเดียวกันนะคะ ในส่วนของฟ้าหรือแบบเออสีจะเป็นสีดำก็มีสีแบบไม้ก็มีค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะก็ จะเป็นแบบบานเล็ก นะคะ แบบนี้นะคะ เออนะคะ เป็นแบบโค้งค่ะนะคะ คิดว่าถ้าเปิดแบบเงาเต็มเนี่ยเห็นไหมคะ พี่พื้นนี้เมื่อกี้ไม่ได้เปิดเต็มนะคะ มันก็จะมีแบบเวลาแดดส่องมามันก็จะมีลวดลายที่เป็นเงานะคะ พาดผ่านตรงพื้นแบบนี้น่าจะสวยมากๆเลยนะคะ โอเค สวัสสีกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็มาเป็นขอบกระเบื้องแล้วก็ขอบปูนเฉยๆก็มีนะคะ แบบนี้เรียบๆก็มาเนาะ แบบนี้ค่ะ มาดูกันในส่วนของเสาค่ะ เสาก็จะมานะคะ ในรูปแบบนี้สวยงามมากเลยค่ะสำหรับมีแบบเดียวนะคะ แต่ดูสวัสสีกันนิดนึงนะคะ เสานี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะของทางโมร็อกโกนะคะ ก็จะเป็นตัวโมเสกนะคะ เหมือนกันกับปูนนะคะ มีแบบไม่มีโมเสกก็มีนะ เป็นเสาปูนเฉยๆก็มีนะคะ มาดูกันที่ spandrel นะคะ หรือตัวคานนั่นเองนะคะ ก็เอกลักษณ์เลยค่ะ เห็นแบบการตกแต่งของโมร็อกโกนี่นะคะ ทุกคนค่ะ โห สวยมากเลย นะคะ ไหนดูซินะคะ สีก็จะมาเป็นปูนนะคะ มีอยู่สามสีนะคะ แบบเข้มแบบเหลืองนะคะ แล้วก็แบบปูนแบบอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบเออเป็นโค้งแบบนี้นะคะ ลักษณะลายต่างกันนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ก็มาสามสี น่าจะมาสามสีเหมือนกัน นะคะ แบบนี้เลย โอเคนะคะ ในส่วนต่อไปน่าจะเป็นในส่วนของบันไดนะคะ บันไดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เป็นลวดลายแบบใหม่ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ลักษณะก็จะเป็น ตัวโมเสกนะคะ ตัดสลับกับตัวกระเบื้อง นะคะ บนพื้นแบบนี้นะคะ สีก็จะแตกต่างกันนะคะ มีสีเขียวด้วยนี่นะคะ แล้วก็สีดำเป็นไงบ้างนะคะ แบบนี้นะคะ มีบันไดแล้วก็ต้องมากับราวบันไดค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะปึ๊บราวบันไดนี่นะคะ ก็จะเป็นลายแบบ เหมือนไม้นะคะ แล้วก็ฉลุนะคะ ด้วยไม้แบบนี้ก็มีสีเขียวก็มานะคะ เพื่อจะได้แบบสีก็จะนะคะแมทแมทชิ่งนะคะ กับสีอื่นๆนะคะ ที่มากับตัวลายกระเบื้องนะคะ นี่สีแดงก็มีนะ เออนะคะ ประมาณนี้นะคะอ่ะน่าจะไปในส่วนของนะคะรั้วค่ะท่านผู้ชมรั้วก็มานะคะ นี่ปรืดนะคะ ก็เป็นลายไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ลวดลายต่างๆนะคะ อ่ามากัน แบบสีนะคะ ประมาณนี้นะคะ สีสันสดใสมากเลยนะคะ ก็เป็นธีมโมร็อกโกค่ะ จะเล่นฟ้าเล่นเขียวนะคะ จัดๆแบบนี้นะคะ แต่ส่วนมากเราจะเห็นสีฟ้าเยอะเนาะนะคะ ก็ จะ mix นะคะกับความปูนความแบบไม้อะไรแบบนี้นะเมื่อกี้ชอบรั้วมากเลยมันสวยมากเลยนะคะ ในส่วนของคานนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ เอาไว้นะคะกั้นระหว่างชั้นแบบนี้นะคะ เวลาที่จะแบบเป็นสร้างตึกแบบนี้นะคะ ก็จะมาเป็นลวดลายแบบนี้เลยนะคะ มากันสามสีเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับสีของเสาแล้วก็ในสีของในส่วนของคานตรงนี้นะคะนี่ นะคะ อันนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราย้ายนะคะกันมาดูในส่วนของอ่ะเหมือนจะมีมานี่นะคะสำหรับน้ำพุก็มานะทุกคนนี่ปุ๊บ นะคะ นี่สวยมากโอ้สวยนะนี่นี่นี่นะคะ ก็จะมีดอกกุหลงกุหลาบด้วยนะตรงกลางนะคะ วอลเปเปอร์นะคะมากันนะคะสองสีนะคะสองแบบ นะคะ อันนี้นะคะ อันแรกก็น่าจะเป็นปูนค่ะทุกคนเป็นปูนสีสีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูสีอื่นนะคะ นี่แบบปูนก็มีค่ะ นี่แบบเหลืองนะคะ matching ได้เลยนะคะสำหรับสี ในภาคนี้นะคะ ส่วนอย่างที่สองนะคะ ก็จะมีในส่วนของกระเบื้องมาด้วยแบบนี้นะคะ นี่ สีต่างๆนะคะ หรือจะเป็นทั้งผืนอย่างนี้ก็มีนะนะคะ เป็นแบบว่ากระเบื้องไปเลยแบบนี้นะคะ นี่ลวดลายต่างๆนะคะ อืม สวยงามมากเลยนะคะสำหรับกระเบื้องนี่ชอบมากเมื่อกี้ชอบกระเบื้องมากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นนะคะมากันหนึ่ง หนึ่งอันนะคะแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวจะสวอตลายให้ดูนิดหนึ่งเออนะคะ นี่ มีทั้งสีเข้มสีที่มีขอบด้วยนะคะ สามารถตกแต่งนะคะ เราสามารถแบบ นะออกแบบดีไซน์ในส่วนของพื้นที่เป็นกระเบื้องได้เลยนะคะ มีทั้งมีแบบขอบนะคะ แบบนี้นะคะ นี่จะเป็นแบบ ขอบแบบนี้นะคะ แล้วแบบเป็นไขว้ไปเลย หรือจะเก็บขอบแบบนี้ก็ได้นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อยู่ในตัวของแพลตฟอร์มนะคะอ่ะเดี๋ยวเราตั้งแพลตฟอร์มขึ้นมาก่อน นะคะ โอเค แล้วก็ up ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบค่ะ trim ก็คือขอบนะคะ ขอบของแพลตฟอร์มนั่นเอง ตัวนี้นะคะนี่นะคะก็จะมาเป็นกระเบื้องโมเสกเหมือนกันนะคะสำหรับการใส่ตกแต่ง ในส่วนของถ้าใครอยากจะเล่นตัวความต่างของระดับของพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบตรงนี้ก็นะคะ เอามาใส่ได้เลยนะคะ สวยงามนี่นะคะ เป็นกระเบื้องโมเสกนะ เป็นลายอย่างนี้นะคะ ภาคเสริมนะคะสำหรับแพ็ก kit CourtyardOasisKit นะคะ ก็มีตัว preset ห้องมาด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเอออยากได้แรงบันดาลใจนะคะ ตัวนี้นะคะ Piece of Paradise นะคะว่าเอ๊ะโมร็อกโกเนี่ยมันแต่งอะไรประมาณไหนนะคะก็สามารถกด preset ห้องนะคะ Style Room เข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็มี สาม สีนะคะนี่นะคะให้เลือกสรรนะ เดี๋ยวเมื่อกี้เลือกห้องสีฟ้านะคะ ราคา หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ simoleon นะคะ โป๊ะ นี่นะคะ ก็นี่ลักษณะการแต่งแบบโมร็อกโกนะคะ ลักษณะการใช้เสานะคะ หรือว่าในส่วนของคานต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะเนาะเออสำหรับแบบ ในส่วนของอ่าน้ำพุนะคะ แล้วก็การตกแต่งด้วยลวดลายต่างๆ อันที่บอกเมื่อกี้ชอบพื้นกระเบื้องมากเลยนะคะ ก็สามารถเล่นสีนะคะ ตัดหรือว่าใช้แบบเส้นตัดอะไรกันอย่างนี้ได้นะคะสำหรับโมเสกนะคะ ก็ นี่คือ preset นะคะที่มากับภาค CourtyardOasisKit ค่ะ ในวันวางจัดจำหน่ายนะคะทาง Maxis นะคะหรือทีมซิมเองก็ได้ลงนะคะบ้านนะคะที่ตกแต่งด้วยภาคนี้นะคะในแกลเลอรี่ของ Maxis ไว้ด้วยนะคะ สามารถโหลดกันมาดูได้นะ สี่สิบ สามสิบ นะคะ ขนาดนะคะเป็นสไตล์โมร็อกโกนะคะ Gather in the Courtyard ค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ลงไว้ให้ดูนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวกันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับการตกแต่งนะคะ ก็ นะคะ ลักษณะการใช้พื้นนะคะ แล้วก็ประตูต่างๆนะคะ เสา แบบนี้นะคะ กับการตกแต่งนะคะ นี่นะคะ ก็ถ้ามาวางที่ map แบบ Oasis Spring อย่างนี้ก็เข้านะคะ พวกทะเลทรายอะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ มันเข้าสไตล์กับ ภูมิประเทศในโมร็อกโกนะคะ นี่ด้านหลังมีสระว่ายน้ำนะคะ เออ นะคะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องที่มากับผนังและพื้นนะคะ ที่มากับภาคนี้นะคะ ก็ดูเข้ากันดี มากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนหลังบ้านนะคะ ที่ไว้เอาไว้แบบนะ พักผ่อนนะคะ เนี่ย ชอบชุดชานี้จริงๆนะ <laughs> ถ้าเอาไปเป็นแบบฟังก์ชันได้ก็จะดีมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรา รีวิวกันคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดูชั้นล่างนะคะ ว่าเป็นยังไงนี่ก็จะมีความซับซ้อนเหมือนกันนะเออนะคะเขาก็ตกแต่งไว้นะคะ ในส่วนของแบบ บ้านหลังนี้นะ นี่ห้องทำงานนะคะ สไตล์แบบหน้าต่างสวยมากเลยเอามาวางแบบนี้นะคะ แล้วก็ไป mix and match กับ base game นะคะ หรือว่าภาคอื่นๆได้นะคะ นี่แบบนี้เป็นลักษณะบ้านนะคะ เออ นี่ตรงกลางนี่สวยมากเลยเมื่อกี้ชอบมากนะคะสำหรับแบบ บ้านตรงกลางแบบ แบบนี้นะคะ ที่แบบมองลงไปจากชั้นสองนะคะ เป็นระเบียงตรงนี้มองลงไปนะคะ แบบนี้ได้ เออ นะคะ แล้วก็แบ่งเป็นแบบโซนสี่เหลี่ยมนะ เป็นห้องนอนห้องอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แบบนี้ก็น่าจะภาคนี้นะคะ น่าจะถูกใจสายสร้างอยู่ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับแบบสไตล์โมร็อกโกแบบนี้นะคะ ถ้าใครรอคอยอยู่นะ แล้วก็ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ก็เป็นแพ็กเกจที่รู้สึกว่าเออมัน ลองมาจับธีมดูเป็นโมร็อกโกเลยนะคะ แบบจัดๆจ้านๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เอาไป mix and match ได้พอได้อยู่นะทุกคนสำหรับใครที่ชอบสายสร้างแบบน่าจะชอบนะคะ ได้ พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเพิ่มเข้ามา แล้วก็ของต่างๆเนี่ยมีความละเอียดมากขึ้นนะคะสำหรับ พวกเสาหรือว่า พวกคานพวกนี้หรือรั้วหรือแม้กระทั่งบานประตูนะคะปักกี้ประทับใจบานประตูประมาณนึงเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่มันมีลวดลายที่อยู่บนนี้ทุกคนนะคะ งานค่อนข้างละเอียดมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับภาค CourtyardOasisKit นะคะ ก็ไปตำกันได้เลยนะคะ แล้วก็นี่น่าจะเป็นรีวิวทั้งหมดนะคะสำหรับภาคเสริมภาคใหม่ภาคนี้ค่ะ CourtyardOasisKit แล้วนะคะ ยังไงวันนี้ปักกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจปักกี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของปักกี้มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ